สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง The Peat Brand นะครับ ผมพีท ดรเฟสผู้แก้ไขปัญหาด้าน Facebook และให้คำแนะนำคนขายออนไลน์แบบไม่ยิงโฆษณานะครับ จะดีไหมครับ ถ้าวันนี้เราสามารถเช็คการมองเห็นในกลุ่มได้ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเช็คการมองเห็นในกลุ่มนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ทักเข้ามาถามใน ไลน์ แอดของผมนะครับว่าทำไมสมาชิกในกลุ่มนี้หลักแสนหลักล้าน แต่ทำไมพอโพสต์ขายแล้วการเข้าถึงน้อยไม่มีคนซื้อ และไปดูโพสต์คนอื่นทำไมเขาขายได้ทำไมเขามียอดขายเยอะกว่าเราทั้งที่เราอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีเช็คการมองเห็นในกลุ่มด้วยมือถือนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วิธีการเช็คการมองเห็นในกลุ่มนะครับ อันดับแรกเข้าไปในกลุ่ม เราจะเช็คการมองเห็นได้เฉพาะใต้โพสต์ที่มีข้อความว่าดูข้อมูลเชิงลึกนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ตามที่ผมวงเลยครับ ดูข้อมูลเชิงลึก เครื่องมือนี้นะครับเฟซทำออกมาช่วยให้เราเช็คการมองเห็นในกลุ่ม รวมถึงดูแนวทางการโพสต์ของสมาชิก ว่าโพสต์แบบไหนคนเข้าถึงดี และโพสต์แบบไหนคนเข้าถึงน้อย รวมถึงบอกช่วงเวลาที่คนที่เขามาโพสต์นะครับ เราสามารถเอาไปปรับใช้กับร้านค้าของเราได้เลย การใช้งานทำยังไง เรากดไปที่ปุ่มดูข้อมูลเชิงลึกครับ เสร็จแล้วนะครับ Facebook จะให้แถบมานะครับ ให้ดูสามแถบนี้นะครับ แถบแรกนะครับ การมีส่วนร่วมกับโพสต์ แถบนี้เขาจะบอกว่าคนที่มากดถูกใจ คอมเมนต์แชร์ มีจำนวนเท่าไหร่ แถบที่สองนะครับจำนวนคนเข้าถึงโพสต์นะครับ แถบนี้จะบอกถึงคนที่เข้ามาดูโพสต์นี้ หรือคนที่หยุดดู หรือคนที่เข้ามาส่อง และแถบที่สามนะครับ ก็คือสมาชิกในกลุ่มนี้ที่ใช้ช่วงเวลาเดียวกันนี้ในการโพสต์ว่าจำนวนกี่คน ถ้าโพสต์นี้มีการมีส่วนร่วมดี การเข้าถึงดีนะครับ พี่แนะนำว่าเราก็ไปดูว่าคอนเทนต์เขาเป็นยังไง เราสามารถที่จะเอามาใช้กับโพสต์ของเราได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ดูช่วงเวลาของเขาว่าเขาโพสต์ช่วงเวลาไหนนะครับ เราก็เอาเวลานั้นไปโพสต์กับสินค้าของเราได้เลยนะครับ และเราสามารถทำแบบนี้กับหลายๆโพสต์ในกลุ่มได้ด้วย ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโพสต์ของเรานะครับ จะเป็นโพสต์ของใครก็ได้ในกลุ่มนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เครื่องมือนี้จะช่วยวัดผลอะไรได้บ้าง สมมุติว่ากลุ่มนี้มีสมาชิกหลักแสน หลักล้าน แต่เช็คทุกโพสต์แล้วคนเข้าถึงน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณสามารถตัดสินใจได้ว่ากลุ่มนี้น่าอยู่ต่อไปหรือควรออกนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าอย่าเช็คแค่วันสองวันแล้วก็รีบออกจากกลุ่ม ควรให้เวลาการเช็คหลายๆโพสต์ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ทำไมต้องให้เวลาการเช็ค เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เพราะต้องบอกแบบนี้ครับ บางครั้งนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับในช่วงเวลานั้น เราเช็คแค่วันสองวัน เราอาจจะเห็นกลุ่มนี้ มีสมาชิกเยอะ แต่การเข้าถึงน้อย เราก็รีบออกจากกลุ่มเลย แต่จริงๆแล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่เราเช็คอ่ะกลับเป็นโพสต์ที่เขาโพสต์เข้าถึงน้อย แต่ยังมีคนที่โพสต์เข้าถึงเยอะ แต่เราไม่ได้เข้ามาเช็ค แล้วเราออกไปก่อน เท่ากับเราเสียโอกาส ดังนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรนะครับส่องโพสต์ต่างๆเนี่ย เราควรอยู่ในกลุ่มนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เพื่อดูโพสต์แต่ละโพสต์ของสมาชิกครับว่าสมาชิกแต่ละคนนะการเข้าถึงเท่าไหร่ กลุ่มนี้มีการเข้าถึงมากน้อยเพียงใด แล้วเมื่อครบ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เราดูทั้งเช้ากลางวันเย็นแล้วนะครับ เราค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าเราจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ แล้วไปหากลุ่มใหม่ที่มีการเข้าถึงดีกว่าเดิมครับ การเลือกคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็เหมือนการเลือกกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ อาจไม่หวานจับใจ แต่ได้คุณภาพนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ คุณโพสต์ลงไปในกลุ่มด้วยคอนเทนต์ที่มีการเข้าถึงเยอะๆนะครับ ก็สามารถเพิ่มรายได้เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง The Peat Brand นะครับ คลิปที่เกี่ยวกับเทคนิคการขาย ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มยอดขายจะรวมไว้ในช่อง The Peat Brand นี้นะครับ ใครที่มีปัญหา เฟซเข้าไม่ได้ เฟซโดนแฮ็ก เฟซติดรหัสสองชั้น เพจโดนปิด เพจโดนแฮ็ก สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นมาตลอดคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้พีท ดรเฟสขอลาไปก่อน ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ